ไปจ้าพี่น้อง มวลน้ำออกมาจาก ตำบลกำพีนะคะอำเภอบรบือ ตอนนี้เข้าสู่
ตอนนี้มาถึงอำเภอวาปีแล้ว
วาปีปทุมค่ะ จังหวัดมหาสารคาม
คาดว่าค่ำๆนี้ขนาดนี้ท่วมถนนแล้ว
โอ้ค่ำนี่สิท่วมถนนวาปีแล้วค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไฮ่ชาวนาอันนี้เป็นทะเล อันนี้คือมวลน้ำปลายน้ำนะคะ ต้นปลายน้ำที่คือมาถึงว่าหัวน้ำนะคะ หัวน้อยๆว่าเป็นหัวใหญ่ค่ะ นี่คือมวลน้ำหัวใหญ่ที่ว่าเป็นทะเลไปสุดลูกหูลูกตา เพราะว่าตอนเขาไปอยู่ อันตำบลกำพีนี่อำเภอบรบือนี่คือเป็นหางของเขามาแล้ว ตอนนี้คือเป็นหัวนี่ถ้านี่ยังฉลาดใจงัวเต็มหน้า
มาบ่ทันเบิด
งัวยังเต็มหน้าอยู่เนี่ย งัวจังสิไปใส่ทั้งพุ่นก็เต็มละอีกฝั่งนี้ก็เต็ม เพราะว่าเขาเจ้าบ่เข้าใจว่ามันสิแห้งปานไหนบ่เขาก็อยู่ใช้ชีวิตแบบปกติ
ยังมาบ่ทันเบิด
ข้ามถนนลอดถนนมาจากตอนนี้ แต่ว่าอยู่ทางบรบือนี่คือข้ามถนนมาเลย น้ำนี่
จนรถ
เป็นทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง มาถึงว่าปีแล้วแต่ว่าถ้าฮอดมือแรงนี่มันกระจายหลายกิโลนะคะ เป็น40ขามาว่าปีจากกำพีตำบลกำพีมาอำเภอวาปีนี่ก็หลายสิบกิโลอยู่เด้ ตอนนี้มันเป็นน้ำกระจายเนาะมัน
คาดว่าแรงนี่สิท่วมถนน
แม่นบ่เพราะว่าแรงนี่ แต่มันมองนี่มันเป็นที่ราบเลยมันจะอาจจะกระจายไหมมันไม่เป็นร่องมาเหมือนกำพีเด้กำพีเนี่ยมันคือกว้างมันเป็นร่องมาร่องเดียวร่องลึก เป็นห่วยมาเลย แต่ว่าปีมันจะเป็นกระจาย เป็นธงละ
กระจายกระจายกันยังไงก็ต้องข้ามถนน
ก็ต้องข้ามถนน
เพราะมันจูใต้สะพานเราเมื่อกี้
สุดลูกหูลูกตาพี่น้องแม่บุตรมาอยู่ถนนใหญ่เลย เพราะว่าถ้าตอนค่ำนาสิข้ามถนนตอนค่ำคือจังกำพีนะ อันมองนี้คืออำเภอว่าปีแต่พี่น้องนี่ เป็นน้ำกระจาย ว่าปีสิบ่ค่อยหนักทอแม่บุตรคิดว่าว่าปีน่ะสิบ่หนักทอนบรบือ
เป็นทุ่งราบกว้าง
มันเพราะว่ามันกว้างมันกระจายน้ำไหมระยะความกว้างของน้ำเป็นแบบเกือบ10 กิโลกระจายไปน้ำทงไฮตรงหน้าให้บ้านก็สิงงน้ำอีหยังว่าตาใสถ้าคนบ่ได้ติดตามข่าวเนาะแต่ในความเป็นจริงไทบ้านก็มายืนเบิ่งไฮยังหน้าอยู่ แต่ทางบรบือตำบลกำพีเนี่ยมันเป็นหู้ร่องน้ำเลย มันก็เลยแบบมารวดเดียวแล้วก็สูงแล้วก็แห้ง แต่ว่า ว่านางมาโรงเรียน แต่ว่าทางหน่วยมันสิซ่อนไกลๆนะคะทางว่าปีเอ้ยว่าปีอำเภอว่าปีเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่กว้างแล้วก็ต่ำน้ำมันก็เลยกลายเป็นกระจาย <coughs> ห่วยเต็มทุกห่วย แต่ว่า
ท่วมอยู่ท่วมกระจาย
ท่วมกระจายท่วมแบบไม่แรงไม่รุนแรงนะคะ เนี่ยข้างหน้านี่สิมี อันรถกู้ภัยเต็มเลย เพราะว่าพวกมวลน้ำที่ใกล้ๆใกล้ๆทาง ก็คือมันจะท่วม แต่ว่าไม่รุนแรงคิดมากนะ น้ำคลองน้ำไฮหน้าจังสี่คือ มาเบิ่งทางน้ำโดยเฉพาะเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ ฝุ่นล้นหนทางไปแล้ว ล้นทางไปแล้ว บ้านปาบู คือเฮาไปบ่ได้แล้วล่ะตอนนี้ เต็มทุกพื้นที่ อย่าริมหลาย น้ำดินมันยุบ เต็มทุกพื้นที่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่แฮงคือทางกำพีเนาะค่ะ
รถเก๋งถอยกลับวะ
บ่ น้ำบ่แฮงเท่าตำบลกำพี <coughs> อำเภอบรบือนี่ วาปีเพิ่นสิเป็นความกว้างประมาณ 10 กว่ากิโลจ้ะพี่น้อง 10 กว่ากิโล แล้วก็บ่สามารถที่แบบว่า มันบ่แม่นทางกว้างเนาะ ก็กระจายน้ำได้อยู่ บ่คือทางนั้น น้ำกระจายมาก อัปเดตสถานการณ์น้ำประมาณนี้จ้ะทุกคน รถเจ้าหน้าที่ยังอยู่นี่เต็มเลย เดี๋ยวแม่บุตตาให้เบิ่งว่า ประมาณไหน
กลับเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อน
กลับเลยเนาะ
รถเก๋ง รถเจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็ม เต็มเพราะว่าอยู่ตรงนี้แม่น ตรงนี้คือเป็นห้วยค่ะพี่น้อง มันจะกระจายประมาณ แต่ว่าออกจากห้วยหม่องนี้ไป มันจะกระจายแบบเป็นหลายสิบกิโลนะคะ ทั้งตำรวจทั้งทหารเจ้าหน้าที่เยอะมาก พวกไทบ้านหรือว่าทางนี้น่าสิห้ามสัญจร เพราะว่าในโซนหม่องนี้ก็สิมีไทบ้านอยู่ ทางนี้คือเต็มทุกพื้นที่ สิบ่แฮงเท่าทางวาปี เอ้ย ทางบรบือ คิดว่ามันเป็นที่กระจาย เพราะว่าตอนที่แม่โบตาถามยายนั่น ความกว้างน้ำประมาณ 500 เมตร 500 ไม่ถึง 1 กิโล แต่อันนี้คือเป็นเกือบ 10 กิโล เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ สำหรับคลิปนี้แม่โบตาส่ำนี้ก่อนค่ะทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ